จากนั้นพระเจ้าก็จะมีอุปมาของพระองค์ใช่ไหมเรื่องของเมล็ดพืชกับผืนนา เมล็ดพืชกับผืนนาเริ่มเข้ามายึด นะเมล็ดพืชก็เปรียบเหมือนวิญญาณ วิญญาณหรือจิตเราที่ไปคิดไปนึกเรื่องใดพระองค์บอกว่าทุกครั้งที่คิดนึกเรื่องใดเนี่ยขณะนั้นภพใหม่เกิดแล้ว นะและขณะที่เราเพลินไปกับอารมณ์นั้นเนี่ยเรียกว่าชาติเกิดแล้ว ภพกับชาติแยกกันอย่างนี้ นะเมล็ดพืชมีที่ตั้ง นี่คือภพ เมล็ดพืชเติบโตเป็นต้นขึ้นมานี่คือชาติ นะ นี่ภพกับชาติแยกอย่างนี้ จิตรับรู้อารมณ์ปั๊บนะกำลังนั่งรู้ลมหายใจอยู่ หลุดไปคิดปุ๊บนี่เป็นภพแล้วนะ คิดต่อไปเพลินต่อไปนี่เป็นชาติ แล้วมันจะจบด้วยชราและมรณะความคิดนั้นก็จะค่อยๆจางคลายไประดับไป เพราะธรรมชาติของจิตเนี่ย มันเกิดแล้วมันจะต้องดับ นะ พระองค์บอกว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว เมื่อมันเกิดแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงแปลไปอีกแล้วดังนั้นความคิดของเราจึงเดี๋ยวคิดเรื่องนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องนี้เดี๋ยวไปเรื่องนี้เห็นไหม อยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะ เดินจะยืนจะนั่งจะนอนนอนยังคิดเลยยิ่งถ้านอนคิดมากไม่หลับเลยทีนี้ นอนคิดอยู่นั่นแหละ ดังนั้นเราก็ต้องฝึกให้หยุดคิด วิธีจะหยุดคิดทำยังไงอยู่กับลมหายใจเข้าใจไหม ง่ายที่สุดเลยอยู่กับลมหายใจแล้วจะไม่คิด เพราะความคิดมันคือสัญญาสังขารธาตุมีธาตุที่เป็นที่ตั้งของวิญญาณมีสี่ เวลามันมาอยู่กับกายเนี่ยมันจะไม่คิด นะ เวลามันคิดเนี่ยมันไปอยู่ที่สัญญากับสังขารสองตัวนี้ สัญญามันจะไปคิดเรื่องอดีต สังขารมันจะไปคิดเรื่องอนาคต และถ้าเราเกิดความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมันจะไปอยู่ที่เวทนา นี่คือที่ตั้งของวิญญาณอีกสามที่นอกจากกาย ดังนั้นมันก็จะเป็นนามสามรูปหนึ่ง <coughs> นามสามรูปหนึ่งพระองค์จึงเรียกนามรูปหรือรูปนาม รูปหนึ่งนามสามเนี่ยเป็นที่ตั้งของวิญญาณ ที่ตั้งของวิญญาณที่ตั้งของเมล็ดพืช ที่ตั้งของเมล็ดพืช หรือวิญญาณ ดังนั้นเมื่อมีการรับรู้ขึ้นมา เราก็ดูว่ามันรับรู้ตรงไหน ถ้ารู้ลมหายใจแสดงว่าอยู่ในรูป ถ้ากำลังคิดนึกดูอดีตอนาคตอดีตคือสัญญาอนาคตไปสังขารถ้ารู้สึกสุขทุกข์ขึ้นมาคืออยู่กับเวทนา มันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ ทุกคนจะมีอาการเดียวกันพระพุทธเจ้าก็เป็นเหมือนเรา พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติออกมาไงที่ตั้งวิญญาณสี่ ทุกคนมีหมด เนี่ย ทุกที่ตั้งคือภพ ที่ตั้งวิญญาณสี่เรียกอย่างว่าเป็นอารมณ์ เวลาจิตหรือวิญญาณมันตั้งอยู่ที่รูปเนี่ย ตรงก็เรียกว่ามีรูปเป็นอารมณ์ ตั้งอยู่กับเวทนาก็มีเวทนาเป็นอารมณ์ ตั้งอยู่ที่สัญญาก็เรียกว่ามีสัญญาเป็นอารมณ์ ตั้งอยู่ที่สังขารก็เรียกว่ามีสังขารเป็นอารมณ์ นะ พระองค์บอกว่าเช่นวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ นะ จึงเหมือนกับอะไรเลยเหมือนกับแสง นะ แสงที่ส่องมา ถูกพิติฝาเรือน นะ ถ้าพิติไม่มี นะแสงก็ไปปรากฏที่ดิน ดังนั้น รัศมีเนี่ย ของสุริเยเนี่ยนะสามารถปรากฏที่ฝาเรือนก็ได้ที่ดินก็ได้ นะ ถ้าดินไม่มีก็ไปปรากฏที่น้ำ ฉากที่ไว้รองรับแสง นะก็จะมีสามระดับคือกามภพรูปภพอรูปภพ เป็นผืนนาหรือเป็นที่รองรับ ของการตั้งอาศัยของวิญญาณ นะ หรือถ้าแบ่งเป็นธาตุก็จะมีสี่ รูปเวทนาสัญญาสังขาร ที่ตั้งวิญญาณมีสี่ ในธาตุสี่ธาตุเนี่ย ก็จะถูกมีความละเอียดสามระดับ นะ รูปก็มีความละเอียดสามระดับเวทนาก็มีความละเอียดสามระดับสัญญาก็มีความละเอียดสามระดับสังขารก็เหมือนกัน นะ